อ้าวอยู่ไหนอ่ะ อืม ลืมเปลี่ยนไอวอล เอาปืนอะไรยิงก่อน โอ้โหค่ะ จะตายแล้ว แทบจะเป็นไก่แล้ว เอ้ยค้างเออ ยาก็ เธอได้อัดตัวเขาแน่คอยดู ยาเขาหมด ไม่ อ๋อ ยา เลือดฉัน เลือดฉันเหลือ ห้าเอง เว้ย ตัว อืม เริ่มเปลี่ยนไอวอล อืม จะฆ่าฉันอย่างเดียวเลยเหรอ อันไหนอ่ะอันเก่า ไม่โดนอ่ะ เขายิงเธอไม่ค่อยโดนเลย อืม โอ้ย ก็เขายิงไม่โดนเลยอ่ะ โดนไงโดนตัวไง เนี่ย มันโคตรน่ากลัวเลย อย่าใส่หมวกนะ อย่าใส่หมวกนะ เธออะ ใช่ อะไรออก ก็เขาบอกให้เธออย่าใส่หมวกไง ฮะ นะ อืม อืม รีบเนาะ ไม่ได้ยิงนะ มันไม่ใช่ทางของฉันนี่นา เฮ้ย โอเค เว้ย ตายหมด
First blood.
หน้าจอมันเป็นเหี้ยอะไรวะ ฟัก พยายาม ชนะ แล้วเธอก็ไม่พูด โอ้ ขนาดเธอเล่นเกมเนี้ยเธอแบบ ชนะเขาสามเกมแล้ว วะ โอ้เกาะไปแล้ว
First blood.
ปุ๊กยัน โอ้ ตึงอะไร ยิงแทบไม่โดน ลองตึง อืม อะไร หน้า ใช่หน้าตึงเวลา ล้างหน้า หืม ไปเถอะ อะไร เอา ที่ไหนอ่ะ โอ้ตาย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 คือเอา เออเอาอย่างไม่ โดนเมื่อกี้ไม่โดน เฮ้ย
First blood. First blood.
อ้าวยิงไม่ได้เหรอ ขอ ขอโทษ ถ้าเธอไม่วิ่งก็ ไปบอกใครเหรอเนาะ โอ้ย เม็ดเดียวเม็ดเดียว สัญญา ใช่เหรอวิ่งออกมาทำไมอ่ะ เหรอ ไอ้เหรอ อ่ะ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้
เธอแป๊บนึงค้างคีย์บอร์ดค้าง มาเธอเขาพร้อมแล้ว
ใช่เหรอ
อ๋อเขาเปลี่ยนปืนนะเธอเมื่อกี้เขาไม่เล่นปืนจิ้วจิ้วเด็กน้อยแล้วนะนี่ทีนี้คือแบบนัดเดียวคือไปจริงเลยนะเนี่ยอันเนี้ย ชึบ
อืม
ชึบ
ตัว
ชึบนี่ตัวแตกตัวแตกแล้วหนึ่งตัวแตกก็หนึ่ง ตัวแตกแล้วสอง
ไม่โดน
เป็นไงเธอ
อือหือ
พูดที่อ้ำทำไมวะเนี่ย อ้ำเอายัง อันนี้ เธอจะต่อยเขา
ไม่ได้โดนไม่ได้ต่อยสักหน่อย
เอายังเอายังอ้ำ
อะไรคือเอายังเอายังแล้วยิง
อ้าวก็นึกว่าเธอเอาแล้วอ่ะ
เอ้ยเขายังไม่ได้ตอบเธอเลยนะน่ะ
อ๋อเหรอเห็นเธอกระโดดอยู่กับที่ไงนึกว่าเธอเอาแล้วหัวมงพื้นหัวมงโลกอะไรเงี้ย
โอ้ย ยังมาเถอะ
ช่างมันเถอะหรอจ้า
อือหือ
เหมือนฉากที่เธอแบบบันไดไงเธอยิงเขาตรงบันไดอ่ะ เขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจมันมีผิดพลาดกันได้
นี่ไงล่ะ
ตัวอยากจะเป็นนักสู้ระยะไกลก็ได้ใครจะไปรู้ ฮัลโหลไอ้เธอทำอะไรอะเธอนี่มันสแนปยิงแล้วนะ เธอทำไมเธอเหลี่ยมขนาดนี้นี่เธอไปทำตามไอ้หัวขาวมาใช่ไหม เฮ้ยเธอเขาเอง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  เฮ้ย เสียงไม่เธอนี่ก็กลับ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  มา อะไรเธอทำอะไรเขา เห็นเขาเป้านิ่งไม่ได้เลยนะจะยิงอย่างเดียวเลยป๊าบปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบปึ๊บป๊าบโชเชะชัวปั๊บ ป๊าบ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 วนรอบกันไปนั่นแหละ อุ้ย ทำไมเธอโหดอย่างเงี้ย เออเธอเอาจริงเธอเอาจริงแล้วใช่ไหมเงียบไปเงียบเอาจริงแล้วใช่ไหม ไอ้จะแก้แจ็คกับกู เธอ เธอทำไมเธอเงียบอ่ะเธอตึงเหรอ
ไม่ได้ตึง
ไม่ได้ตึงไม่เอ้ยเธอว่าเขาเหรอว่าเขาไม่ได้ตึงเหรอโอ้ได้ได้ได้เขาไม่ตึงใช่ ใช่เลย
อืมอืมอืม
นี่เลยเธอเจอของตึงนี่ ของตึงของเขาเขาป้าไปแล้วเป็นไงตึงไหมเนี่ย
กล้าโยนให้เขาไหมล่ะ
กล้าถ้าเธอขอ
อืม
อาจจะมาจะกระตุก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 มาแล้ว จึ๊บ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  ชึบชึบชึบ ไอ้ส้มตัวน้อยตัวนิด อุ้ย ไอ้ส้มตัวน้อยตัวนิดดุกดิกดุกดิกน่าดู โอ้ยต้มแล้วทำอะไรอ่ะตกใจหมดเลย เอาอะไรอ่ะเอางง ทานยาอยู่เหรอ
หมัดก่อน
เอ้า เป็น
คืออะไร
ตั้งไอวอไงตั้งไอวอ นี่ไง อะไรเป็นไรอ่ะเธอ เธอทำอะไรเขาเนี่ย เขาติดไอ้วอไม่ได้ ไม่ได้เธอ
ไม่จริงเหรอพี่
อย่าทำเขา เธออย่าทำเธออย่าทำเขา เธออย่าทำเขาเลย
อย่าดิ
เอาไม่ได้ติดลูก
อย่าบอกนะติด
อาจจะจะไปจะบูก็จะเป่าปะปูอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
แล้วเธอก็ชนะอะไร
ก็นี่แหละความพระเจ้าให้เขาแบบ พระเจ้าเขามอบความรักให้คนหล่ออย่างข้า
มีจะให้ปะ
เอาไม่ได้เหรอ ทำไมเสียงเธอเหมือนอ้ำเลยวะ บอกไม่ได้ป้าเนี่ย เธอเป็นอยู่แก๊งอ้ำจนเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม
ก็ติดอ้ำก็เล่นด้วยกันบ่อย
แน่ใจว่าอ้ำนะไม่ใช่คนอื่นนะ
คนอื่นก็มีหยกไง
ไม่ใช่นะเห็นมันก่อน อ้ำบอกว่าเธอยุบตี้ไปเล่นกับหนุ่มเหรอ
<laughs> อะไรก่อน
เห็นอ้ำเล่าให้ฟัง
หรอ
ใช่ใช่ใช่
หลัก โอ้ยอย่าตก เธอก็
<laughs> เขาไม่ได้ตั้งใจเธอก็รู้นี่
รู้อะไรโอ้
เขาไม่ได้ตั้งใจ
มีสเนปสเนปเว้ย
อุ๊ย เธอก็ตึงเกินทุกไม่ไหวเลย <coughs> เธอตึงที่สุดในสามโลกแล้ว
โอ้โม
จริงๆเขาสู้เธอไม่ไหวเธอเก่งขึ้นมากเลย เดี๋ยวเขาต้องไปจ่ายประกันสังคมให้พี่ด้วยอ่ะเธอ เล่น
เราเล่นเกมนี้
ฮะเดี๋ยวเกมนี้เสร็จนะเขาไปข้างนอกแป๊บนึงเขายังไม่ไปซื้อยาหยอดตาเลย เขาหลับปุ๋ยตุ๋ยทั้งวันเลยวันนี้ เฮ้ย จำได้แบบนี้มันคุ้นมีความทรงจำ ความจำที่เจ็บช้ำน้ำใจ อ้าว โดนได้ไงวะ เธอมันโดนได้ไงวะ มันโดนได้ไงเธอเขางงมากเลยเมื่อกี้ เธอวิ่งมาเข้าปืนเขาทำไม เธอวิ่งมาเข้าปืนเขาทำไม เธอหัวมาจ่อปืนเขานะเมื่อกี้เขาไม่รู้เรื่อง เออ
อะไร
เธอหัวมาจ่อปืนเขาทำไม